วันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวทางด้านภารกิจของกองทัพอากาศก่อนนะครับ โดยเมื่อวันนี้ครับผู้บัญชาการทหารอากาศได้เป็นประธานในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศ หรือว่าพสบนะครับทอรุ่นที่ 19 นะครับ ก็มีการย้ำนะครับขอให้เป็นพลังเครือข่ายสนับสนุนนะครับช่วยเหลือประชาชนและร่วมกันพัฒนาประเทศด้วย
ใช่ครับเมื่อวานนี้ก็พิธีปิดโครงการฝึกอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพอากาศหรือว่าพสบทอรุ่นที่ 19 นะครับก็ได้จัดขึ้นที่ห้องบรรยายกองบัญชาการกองทัพอากาศ หลักสูตรนี้นะครับมีพี่ๆนะครับเข้าอบรมทั้งหมดเนี่ย74 ท่านนะครับประกอบด้วยข้าราชการทหารนะครับผู้บริหารองค์กรภาครัฐ ผู้บริหารองค์กรรัฐวิสาหกิจ และผู้บริหารองค์กรภาคเอกชนนะครับมีระยะเวลาฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 20 มีนาคม จนถึงวันที่ 8 กรกฎาคม ซึ่งในโอกาสนี้นะครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศได้มอบหนังสือรับรองและเครื่องหมายแสดงความสามารถกิตติมศักดิ์กิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์กองทัพอากาศให้แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมและได้กล่าวให้โอวาทความตอนหนึ่งว่าผมขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับทุกท่านที่สำเร็จการอบรมในครั้งนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้และเข้าใจในภารกิจของกองทัพอากาศที่ทำเพื่อประชาชนและประเทศชาติได้อย่างถ่องแท้และอีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือทุกท่านได้รับความสุขตลอดการฝึกอบรมผมตระหนักดีว่าทุกท่านจะอยู่ในระดับผู้บริหารองค์กรที่มีภารกิจที่สำคัญต้องรับผิดชอบค่อนข้างมากแต่ท่านก็ยังสละเวลามาร่วมกิจกรรมกับกองทัพอากาศซึ่งท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็มั่นใจว่าทุกท่านได้สร้างสัมพันธภาพอันดีและมีความทรงจำที่ดีต่อกันเพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนอีกทั้งยังพร้อมที่จะให้ความร่วมมือและสนับสนุนภารกิจของกองทัพอากาศในการให้ความช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศชาติสืบไปครับ
ครับโดยสำหรับโครงการฝึกอบรมพสบรุ่นที่ 19 นะครับก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างข้าราชการของกองทัพอากาศนะครับเหล่าทัพและผู้บริหารองค์กรภาครัฐรัฐวิสาหกิจ รวมถึงภาคเอกชน ให้เกิดความเข้าใจอันดีนะครับต่อกันนะครับ ซึ่งจะก่อให้เกิดเป็นพลังสำคัญในการตอบสนองภารกิจต่างๆของกองทัพอากาศเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และพัฒนาประเทศชาตินะครับ
ครับและการฝึกอบรมโครงการนี้นะครับได้มีจัดบรรยายให้ความรู้พร้อมทั้งศึกษาดูงานสถานที่ต่างๆทั้งในกองทัพอากาศและนอกกองทัพอากาศซึ่งทำให้ผู้เข้ารับการอบรมสามารถเป็นแกนหลักในการช่วยเหลือประชาชนและเป็นกำลังสำคัญส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศรวมทั้งมีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติในด้านต่างๆพร้อมทั้งให้ความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อป้องกันเหตุร้ายแรงได้อย่างถูกวิธีและทันสถานการณ์อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันต่อไปครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพี่ๆที่มาอบรมทั้ง 74 ท่าน
ใช่ครับก็จะเป็นเครือข่ายครับในการสนับสนุนกองทัพอากาศครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและก็พัฒนาประเทศชาติด้วย
ครับผม